การเมืองร้อนกับเส้นทางสู่รัฐบาลใหม่นะครับไปเริ่มต้นกันที่ความเคลื่อนไหวของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ลงพื้นที่ภาคเหนือวันก่อนไปที่จังหวัดลำปางจังหวัดลำพูนเมื่อวานนี้นี่ตระเวนไปหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะฮะผู้สื่อข่าวรายงานบอกอย่างนี้ว่าภารกิจคุณพิธาที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานมีเจ็ดภารกิจ
ค่ะ อืม
มีสี่วงประชุม
ค่ะ
แล้วก็มีสามเวทีที่ปราศัยขอบคุณประชาชนนะฮะสามอำเภอด้วยกันทั้งที่อำเภอเมืองอำเภอหางดงแล้วก็อำเภอสันทรายไปเริ่มต้นกันที่อำเภอหางดงฮะที่ตลาดสดเทศบาลหางดงมีประชาชนผู้สนับสนุนนี่มากันเป็นจำนวนมากนะครับคุณพิธาบอกเลย ที่ลำพูนเนี่ยคุณพิธาพูดใช้คำว่าลำพูนไม่ลำพังใช่ไหม
ใช่
มาที่หางดงนี่บอกเลยว่าหางดงไม่ห่างเหินครับ
จากสิบเขตได้มาเจ็ดเขตช่วยกันเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ของเชียงใหม่ ไปด้วยกัน โดยเฉพาะพื้นที่หางดง ไม่ห่างเหิน ไม่ห่างไกลความเจริญอีกต่อไป และนี่คือสัญญาหางดงปฏิญญาหางดงที่เราสัญญาร่วมกัน ไม่ว่าจะเจอความน้ำไม่ว่าจะเจออุปสรรคมากมายขนาดไหนเราสัญญากันแล้วว่าจะไม่มีวันทิ้งกัน แต่ช่วงเวลาที่เหลือนี้จะก้าวให้ไกลต้องก้าวด้วยกันครับพี่น้องหางดงครับขอบคุณมากครับ
นี่ค่ะบรรยากาศที่อำเภอหางดงจากนั้นพาไปดูบรรยากาศที่จุดนี้กันบ้างคุณผู้ชมบริเวณประตูท่าแพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ช่วงเย็นค่ะ
ครับ
คุณพิธาก็ลงพื้นที่มาที่จุดนี้เห็นบอกว่ามีขึ้นรถแห่ไปยังบริเวณรอบๆเพื่อขอบคุณพี่น้องประชาชนที่หางดงบอกว่าหางดงไม่ห่างเหินที่เชียงใหม่ก็มีวาทะเหมือนกันคุณพิธาก็บอกว่าวันใหม่ของเชียงใหม่มาถึงแล้วค่ะ
ขอบคุณครับเรามาเฉลิมฉลองชัยชนะของพวกเราไปด้วยกันวันนี้คือวันใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ขอบคุณสำหรับทุกความเชื่อมั่นที่พ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่มีให้กับพวกเราพรรคก้าวไกล เราจะไม่มีวันลืมและจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังแน่นอนขอบคุณมากเลยครับ
นี่นะคะเป็นบรรยากาศบนรถแห่ที่เคลื่อนขบวนไปขอบคุณพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็จุดหนึ่งก็ไปที่สวนสาธารณะเทศบาลตำบลสันทรายหลวงอำเภอเอ่อจังหวัดเชียงใหม่ด้วยระยะทางประมาณแปดกิโลด้วยกันตลอดทั้งทางคุณผู้ชมจะเห็นนะคะมีบางส่วนที่มีคนในพื้นที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ตามด้วยตามรายงานเนี่ยเห็นบอกนะคะว่าระหว่างเคลื่อนขบวนเนี่ยมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งที่ขับตามรถของคุณพิธาแล้วเกิดอุบัติเหตุล้มแล้วคุณพิธาก็สั่งหยุดขบวนเลยนะคะแล้วก็สั่งให้ทีมงานพรรคก้าวไกลเนี่ยลงไปช่วยเหลือแล้วก็กำชับเหมือนกันคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามให้ระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ
อย่างที่คุณพลอยบอกว่าเป็นขบวนจากที่ตัวของอำเภอเมืองใช่ไหมฮะไปที่อำเภอสันทรายไปดูบรรยากาศช่วงเกือบเกือบสองทุ่มฮะที่สวนสาธารณะเทศบาลตำบลสันทรายหลวงนะครับคุณพิธาเองก็ปราศัยฮะบอกแบบนี้ว่าปกติพูดถึงเดือนพฤษภาคมปีเดือนพฤษภาคมปีสามห้าใครๆก็เรียกว่าพฤษภาธมิฬพฤษภาคมปีห้าสามเรียกกันว่าพฤษภาเลือดแต่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาคือพฤษภาแห่งความหวังครับ
ใช่ค่ะ
การเดินทางของเราเริ่มต้นตั้งแต่พฤษภา
ไม่ใช่สื่อออกนะครับผม
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่ใครเรียกว่าพฤษภาธมิฬ จนกระทั่งมาถึงพฤษภาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่พี่น้องชาวเสื้อแดงต้องเสียเลือดเสียเนื้อหรือที่เราเรียกว่าพฤษภาเลือด หน้าร้อนวันหนึ่งที่สันทรายสิบสี่พฤษภาคมพ่อแม่พี่น้องได้ออกมาใช้สิทธิ์ แล้วบอกว่าพอกันทีกับพฤษภาธมิฬพอกันทีกับพฤษภาเลือดขอให้เป็นพฤษภาแห่งความหวังสักทีหนึ่ง
เนี่ยฮะแล้วคุณพิธาก็บอกนะฮะว่าที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก้าวไกลก็พร้อมทำงานกับพรรคเพื่อไทยโดยเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้งขอบคุณพรรคเพื่อไทยครับที่มาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลสนับสนุนตนเองให้เป็นนายกและย้ำว่าคนที่ไม่ได้เลือกตัวเองก็พร้อมที่จะรับใช้ทุกคนหมดเวลาสำหรับความขัดแย้งถึงเวลาของความสมานฉันท์หมดเวลาของการเมืองแบบเก่าๆถึงเวลาของประชาชนแล้วก็มีการทิ้งท้ายว่า ช่วยกันพาอนาคตที่ทุกคนทวินหาพาเชียงใหม่ไปด้วยกันขอให้ส่งเสียงไปให้ถึงทำเนียบรัฐบาลว่าพวกเราพร้อมเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปด้วยกันแม้การเดินทางข้างหน้าจะลำบากแต่ก็ไม่เหงาแน่นอนแล้วมาเปลี่ยนแปลงสันทรายเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปด้วยกันครับ
นอกจากเดินสายขอบคุณแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมในโซเชียลของคุณพิธาเองก็มีความเคลื่อนไหวพูดถึงบรรยากาศนะคะที่ขึ้นเหนือไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจังหวัดลำปางลำพูนแล้วก็เชียงใหม่นะคะโพสต์ของคุณพิธาเนี่ยระบุเลยว่ามาเดินสายขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวเหนือในพื้นที่สามจังหวัดแต่กลายเป็นได้รับฟังได้รับส่งพลังใจกลับมาอย่างไม่น่าเชื่อ เสร็จงานแล้วคุณพิธาบอกในโพสต์ว่ายังนึกถึงแต่เพลงรางวัลแด่คนช่างฝันของไอ้จรัญมโนเพชรตลอดเลยจับมือเดินเคียงข้างไปต่อด้วยกันนะครับทุกคนแล้วก็มีอีโมจิหัวใจสีส้มนะคะข้างล่างที่คุณผู้ชมเห็นยาวๆก็คือเป็นเนื้อเพลงค่ะของเพลงรางวัลแด่คนช่างฝันที่เป็นเพลงดังที่หลายคนคุ้นหูอย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญาอย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไปเพลงนี้แหละคุณพิธาเอาเนื้อเพลงทั้งหมดเนี่ยมาโพสต์แปะไว้ในโพสต์นี้ด้วยเนี่ยนะคะ
นี่นะฮะก็เป็นการปิดทริปนะฮะการไปขอบคุณประชาชน
ค่ะ
ที่ภาคเหนือเนี่ยสามจังหวัดนะฮะแล้วในขณะเดียวกันนอกจากไปพบปะประชาชนแล้วเมื่อวานนี้คุณพิธาเองยังไปคุยกับหลายกลุ่มที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยไปดูกลุ่มนี้กันก่อนก็คือกลุ่มชาติพันธุ์นะครับคุณพิธาเองก็ไปเจอกับกลุ่มชาติพันธุ์แล้วก็มีการทำพิธีกันด้วย
อืม
เป็นพิธีสู่ขวัญนะฮะที่เป็นพิธีกรรมของชาวม้งผู้ทำพิธีก็บอกว่าเป็นการขจัดสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปนะฮะแล้วก็คุณพิธาเองนะครับก็บอกนะฮะว่าเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลให้ความสำคัญจริงๆก็ตั้งแต่สมัยพรรคอนาคตใหม่หลายคนอาจจะกังวลที่ไม่ได้เห็นประเด็นนี้อยู่ใน เอ็ม โอ ยู ของแปดพรรคแต่พรรคก้าวไกลเนี่ย คุณพิธาบอกเลยเป็นพรรคเดียวที่ผลักดันในเรื่องชาติพันธุ์ถึงขนาดที่เรียกว่ามีปีกชาติพันธุ์นะฮะเพราะฉะนั้นความหลากหลายเนี่ยต้องโอบรับแล้วก็ส่งเสริมนะครับแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยนะฮะพรรคก้าวไกลก็จะผลักดันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทวงคืนผืนป่าเรื่องของพรบอุ้มหายแล้วก้าวไกลเองก็ทำมาตลอดช่วงสี่ปีที่ผ่านมาแล้วก็มีการรับหนังสือนะฮะจากกลุ่มสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์สี่สิบชนเผ่าจากห้าภูมิภาคแล้วก็ภาคีที่เกี่ยวข้อง นอกจากนั้นกลุ่มตัวแทนก็ได้มีการอ่านแถลงการแสดงความยินดีนะครับที่พรรคก้าวไกลเนี่ยมีการชนะการเลือกตั้งแล้วก็อยากจะให้มีการผลักดันนะฮะในเรื่องของที่ดินทำกินนะฮะเรื่องของการคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์นะครับมั่นใจว่าคุณพิธาและพรรคก้าวไกลจะขับเคลื่อนเรื่องนี้ในการเรียกร้องสิทธิอัตลักษณ์ตัวตนที่มีมาหลายทศวรรษนะครับทีนี้คุณพิธาเองนะครับก็บอกนะฮะว่าก็เข้าใจว่าขณะนี้เนี่ยพี่น้องชาติพันธุ์เผชิญอยู่กับหลากหลายปัญหาพรรคก้าวไกลถ้าเกิดได้ตั้งรัฐบาลได้เร็วก็จะไปผลักดันเรื่องของสิทธิกลุ่มชาติพันธุ์แล้วก็เศรษฐกิจของกลุ่มชาติพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็พูดถึง สถานที่พักผ่อนด้วยคุณพิธาบอกอย่างนี้ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยหากมีโอกาสได้ไปพักผ่อนบ้างเนี่ยก็จะมีที่เที่ยวสองที่ที่อยากจะไปจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวท่านผู้ชมลองไปฟังฮะ
ค่ะ
ส่วนตัวแล้วนะครับเวลาถ้ามีโอกาสได้ไปพักผ่อนกับเขาบ้างซึ่งก็ไม่ค่อยมีหรอกนะถ้าจะไปเที่ยวเนี่ยก็มีอยู่สองที่ครับชื่อ ลีซูลอจกับลั่นเจียลอจนะครับลีซูลอจอยู่ที่เชียงใหม่ลั่นเจียอยู่ที่เชียงรายนะครับก็ขอเชิญชวนคนไทยทั้งประเทศแล้วก็ต่างประเทศได้มีโอกาสไปดื่มด่ำวัฒนธรรมของพี่น้องชาติพันธุ์ในการท่องเที่ยวที่จะถึงนี้นะครับลีซูลอจกับลั่นเจียลอจครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับ
ขณะเดียวกันคุณพิธาเองก็ยังได้มีการร่วมรับประทานอาหารกับผู้นำกลุ่มชาติพันธุ์เป็นอาหารเก้าอย่างจากเก้าชนเผ่าด้วยนะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมพามาดูอีกกลุ่มหนึ่งที่เมื่อวานนี้คุณพิธาไปพบหารือด้วยนะคะก็คือภาคประชาสังคมภาคธุรกิจภาคการท่องเที่ยวและภาคเอกชนจากส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องและได้รับผลกระทบจากปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เมื่อวานนี้เข้าหารือพร้อมกันกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยแหละค่ะมีในที่ประชุมช่วงหนึ่งก็พูดถึงเรื่องนี้ปัญหาฝุ่นโดยเฉพาะเลยที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ทุกปีโดยเฉพาะกุมภาพันธ์ถึงเมษายนคุณพิธาก็บอกนะคะว่าถึงแม้ว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนเชียงใหม่แต่ก็รับรู้ถึงปัญหาและงบประมาณการบริหารงานในเรื่องนี้ที่เป็นเบี้ยหัวแตกไม่สามารถที่จะมารวมพลังการบริหารจัดการได้คุณพิธาบอกค่ะว่าถ้าเกิดได้เป็นรัฐบาลเมื่อไหร่และจะทำให้แก้ไขปัญหานี้ได้เนี่ยจะต้องมีสามส่วนด้วยกันนะคะก็คือระดับนานาชาติระดับประเทศรวมไปถึงระดับท้องถิ่นเพราะว่าผลกระทบเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเป็นปัญหาด้านต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจรวมไปถึงเรื่องสาธารณสุขด้วยค่ะ
ตั้งรัฐบาล ได้เมื่อไหร่นะครับแล้วจะแก้ปัญหาอันนี้ได้เนี่ยมันต้องแบ่งออกเป็นสามขยัก ขยักแรกคือระดับนานาชาติ international ระดับที่สองคือระดับประเทศ national ระดับที่สามคือท้องถิ่นแล้วก็ local ผลกระทบจาก พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างเดียว มันกลายเป็นปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจนะครับมันกลายเป็นปัญหาเรื่องของสาธารณสุขที่รัฐบาลต้องไปเก็บภาษีเพิ่มเพื่อมาดูแลคนที่เป็น มีปัญหาทั้งเรื่องโรคเกี่ยวกับลมหายใจหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งปอดอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการที่คุณจะเอางบประมาณไปอยู่ในความท้าทายแบบเก่าๆไม่ได้มาอยู่ในความท้าทายแบบใหม่ๆให้มันได้สัดส่วนนั้นเนี่ยมันจะให้แก้ยังไงมันก็แก้ไม่ได้คือจะมี powerpoint อีกกี่อันมีการประชุมกันกี่ครั้งเนี่ยมันก็แก้อย่างนี้ไม่ได้ถ้าคุณยังเห็นอยู่ว่าไอ้ปัญหาที่มันความท้าทายเป็นหลักหมื่นล้านมีงบประมาณอยู่แค่หลักร้อยล้านในการแก้ปัญหาให้ข้าราชการแก่งแค่ไหนให้ประชาชนรวมตัวกันมากแค่ไหน
นี่นะคะเมื่อวานนี้คุณพิธายังพูดถึงประชาคมอาเซียนที่ลงนามความร่วมมือเรื่องเกี่ยวกับมลพิษข้ามชาติที่มีข้อตกลงมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ ผ่านมากว่า ยี่สิบ ปีคุณพิธาสะท้อนว่าก็ยังไม่เห็นมีผู้นำคนไหนทำให้เกิดเป็นรูปธรรมรวมไปถึงศูนย์ปฏิบัติงานเกี่ยวกับมลพิษทางอากาศของอาเซียนที่มีการตั้งมาแล้วแต่ก็ยังไม่มีสถานที่ตั้งคุณพิธาก็เลยบอกเลยว่ามีความมั่นใจนะคะว่าคนที่มีความตั้งใจว่าคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเนี่ยจะต้องนำศูนย์ปฏิบัติการนี้มาประจำอยู่ที่เชียงใหม่ไปเลยซึ่งที่ผ่านมายังไม่มีประเทศไหนสนใจ
ครับ
ก็เลยคิดว่าจะต้องนำมาตั้งที่เชียงใหม่เพื่อให้เกิดการที่มีต่างประเทศเป็นเชิงรุกไม่ต้องประชุมใหม่ใดๆไม่ต้องเสียเวลาใช้ข้อตกลงเดิมมีนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าต้องใส่ใจในเรื่องนี้ให้มากขึ้นนะคะ
พูดถึงจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ถือเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับทางคุณพิธาเองก็เจอกับกลุ่มผู้ประกอบการการท่องเที่ยวแล้วก็บอกเลยนะฮะว่าจะผลักดันให้จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองของสุราก้าวหน้า
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นเมืองของโฮมสเตย์นะครับคุณพิธาเองบอกอย่างนี้นะฮะว่าตอนนี้คำถามสำคัญก็คือจะทำยังไงให้การท่องเที่ยวกลับมาเท่ากับช่วงก่อนโควิดได้ตัวเลขวันนี้จำนวนนักท่องเที่ยวยังหายไปครึ่งหนึ่งจากเดิมโจทย์ใหม่ที่ต้องพิจารณาก็คือจะทำยังไงให้นักท่องเที่ยวอยู่นานกว่าเดิมจ่ายเยอะกว่าเดิมแล้วการท่องเที่ยวปัจจุบันกระจุกอยู่ห้าจังหวัดหลักเชียงใหม่เป็นหนึ่งในนั้นแล้วแม้แต่ในตัวเชียงใหม่ก็ยังกระจุกตัวอยู่มากถ้าเกิดก้าวไกลเป็นรัฐบาลจะทำให้เชียงใหม่เป็นเมืองสุราก้าวหน้าเป็นเมืองแห่งโฮมสเตย์ต้องผลักดันพรบโฮมสเตย์ครับให้ผู้ประกอบการสามารถทำธุรกิจได้สะดวกขึ้นไม่ติดข้อกฎหมายหรือระเบียบที่เป็นอุปสรรคหลายประการที่ไม่สมเหตุสมผลรวมทั้งการแก้ไขปัญหาที่ดินแล้วก็คุณพิธาย้ำนะฮะว่าประเด็นการท่องเที่ยวไม่สามารถแยกได้จากประเด็นเรื่องเศรษฐกิจสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนี่คือความท้าทายใหม่ที่การท่องเที่ยวของไทยกำลังเผชิญครับ
และแน่นอนนะคะคุณผู้ชมนอกจากการลงพื้นที่ไปพบปะประชาชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆแล้วเนี่ยนะคะสื่อมวลชนก็ต้องถามประเด็นร้อนกับคุณพิธาไม่ถามไม่ได้จริงๆเรื่องของหุ้น ไอ ที วี
ครับ
นะคะรวมไปถึงประเด็นทางการเมืองต่างๆค่ะนักข่าวก็ถามคุณทิมพิธาเมื่อวานนี้ถึงประเด็นการเคลื่อนไหวของคุณเรืองไกรก่อนคุณเรืองไกรที่มีการยื่นเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมกับกกต.หนุนประเด็นการสอบสวนเรื่องของมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยนะคะคุณพิธาบอกว่าก็ยังไม่เห็นรายละเอียดของเอกสารแต่ว่าไม่ว่าจะมีความเคลื่อนไหวยังไงนะคุณพิธาบอกว่าไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่อยู่ในกระบวนการทางกฎหมายอยู่แล้วค่ะว่าทางกกต.จะต้องการข้อมูลยังไงก็ให้อยู่ในกระบวนการและการต่อสู้ทางกฎหมายนักข่าวถามประเด็นนี้อีกด้วยคุณผู้ชมว่ามองยังไงที่คนเขาตั้งข้อสังเกตว่าเหมือนกับก้าวไกลเหมือนกับคุณพิธาเนี่ยใช้ประชาชนมาเป็นเกราะกำบังคุณพิธาบอกว่าตั้งใจทำงานตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนทุกการประชุมมีการเตรียมล่วงหน้ามาตลอดเพื่อให้ใช้เวลาการประชุมอย่างมีประสิทธิภาพเชียงใหม่รายได้การท่องเที่ยวที่หายไปครึ่งหนึ่งจากช่วงก่อนโควิดทำให้เกิดปัญหาการท่องเที่ยวเป็นตัวอย่างที่จะต้องแก้ไขคุณพิธาก็ย้ำนะบอกว่าไม่ได้เป็นเรื่องของการเอาประชาชนมาเป็นเกราะกำบังค่ะแต่ว่าต้องการแก้ไขปัญหาให้ประชาชนจริงๆถ้าเอามาเป็นเกราะกำบังก็คงไม่ต้องทำการบ้านหรือว่าหาข้อมูลมานักข่าวถามต่อด้วยว่าการมาเยือนลำพูนลำปางเชียงใหม่สามจังหวัดเนี่ยเป็นการวัดพลังในพื้นที่บ้านเดิมของเพื่อไทยหรือเปล่าที่ก้าวไกลเหมือนว่าตีแตกไปแล้วคุณพิธาก็ตอบอีกค่ะว่าเป็นการมาวัดปัญหาวัดศักยภาพของแต่ละพื้นที่มากกว่าค่ะ
ก็ตั้งใจที่จะทำงานตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาให้ประชาชนทุกการประชุมเนี่ยก็มีการทำงานล่วงหน้ามาตลอดนะครับเพื่อที่จะให้การประชุม การใช้เวลาเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเชียงใหม่ก่อนโควิดรายได้การท่องเที่ยว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านนะครับปีหกสี่เหลืออยู่ สองหมื่นสามพัน ปีหกห้าอยู่แค่ หกหมื่น ล้านหายไปครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาของการท่องเที่ยวทางเชียงใหม่เป็นตัวอย่างที่ดีที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่จะเอาประชาชนมาไปเกาะกำบังแต่ต้องการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนจริงๆเป็นต้นถ้าจะเป็นเกาะกำบังก็คงไม่ต้องทำการบ้านมาอย่างที่ผมทำมาทุกครั้งที่เวลา เวลามาประชุมทุกครั้งเป็นการมาวัดปัญหาแล้วก็วัดศักยภาพของแต่ละพื้นที่นะครับพอเรามารู้ว่าลำปางสังคมสูงวัยเป็นปัญหาสำคัญพอเรามาที่ลำพูนเราก็รู้ว่าเรื่องเกี่ยวกับแรงงานของพี่น้องลำพูนแล้วก็เกษตรกรลำไยเป็นเรื่องที่สำคัญเรามาที่เชียงใหม่ก็ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปัญหาสาธารณสุขความเหลื่อมล้ำของบนดอยกับบนพื้นราบแล้วก็ปัญหาการท่องเที่ยวอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมาแต่ละครั้งนี่ก็คือต้องการที่จะรู้ว่าปัญหาที่ต้องแก้คืออะไรแต่ในขณะเดียวกันจะพลิกปัญหาเป็นโอกาสได้อย่างที่ทุกการประชุมต้องการจะทำอย่างนี้หรือเปล่าอันนั้นจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าครับ
นี่นะคะคุณพิธายืนยันว่าไม่ได้ใช้ประชาชนมาเป็นเกราะกำบังรวมไปถึงที่หลายคนมองว่าลงพื้นที่ภาคเหนือครั้งนี้สามจังหวัดอ่ะเป็นการวัดพลังเดิมของเพื่อไทยหรือเปล่าเจ้าตัวก็บอกไม่ได้วัดพลังนะไปวัดปัญหาไปวัดศักยภาพของแต่ละพื้นที่นะคะ